สวัสดีครับสำหรับปฏิบัติการในสัปดาห์ที่ สี่ นี้นะครับ เป็นปฏิบัติการเกี่ยวกับไดโอดนะครับสำหรับค่าที่เราต้องการจะหาในการทดลองนี้นะครับ จะเป็นค่าของ V ระหว่างโหนด สิบสาม โหนด ยี่สิบสี่ โหนด ห้าสิบหก และค่ากระแสที่ไหลผ่านโหลดตัวต้านทาน หนึ่ง กิโลโอห์มนะครับ และกระแสที่ไหลผ่าน Zener Diode รวมถึงกราฟระหว่างค่าทั้ง ห้า ค่าด้วยนะครับ ก่อนอื่นเราจะมาดูก่อนนะครับว่ากราฟที่ได้จากการคำนวณทางทฤษฎีเนี่ยมีหน้าตาเป็นอย่างไร โดยกราฟแรกเนี่ยจะเป็นกราฟ V สิบสาม นะครับ ซึ่งเป็นกราฟที่เกิดจากสัญญาณ Input ของ V source ของเรานะครับ กราฟ V ยี่สิบสี่ จะเป็นกราฟที่ได้จาก Output ของวงจร Bridge Full Wave Rectifier นะครับ ซึ่งเราจะเห็นได้นะครับว่ากราฟจะเป็นแบบครึ่งลูกแต่เต็มคลื่นนะครับ ซึ่งจะเป็นค่าที่เป็นฝั่งบวกเท่านั้น กราฟต่อมานะครับจะเป็นกราฟ voltage ของโหนด ห้าสิบหก นะครับ ซึ่งจะเป็น voltage ที่ได้จากตัวต้านทาน Zener Diode นะครับสำหรับกระแสณโหลดก็เช่นกันนะครับ Zener นะครับ I Zener จะต่อมานะครับเราจะทำการ simulate อยู่ในโปรแกรม L T Spice นะครับ โดยหน้าตาวงจรที่ได้เราจะเป็นดังต่อไปนี้นะครับ เราจะมีแหล่งจ่ายที่เป็นกระแสสลับนะครับ สัญญาณรูป sine wave D C offset เป็น ศูนย์ amplitude ที่ สิบหกจุดเก้าเจ็ด โวลต์นะครับ และ frequency อยู่ที่ ห้าสิบ เฮิรตซ์นะครับ ต่อเข้ากับไดโอด สี่ ตัวที่เชื่อมกันเป็นวงจรแบบ bridge นะครับ ซึ่งไดโอดแต่ละตัวเนี่ยเราจะเลือกใช้ซิลิคอนไดโอดตามที่โจทย์กำหนดนะครับ โดยเราจะใช้ไดโอดหมายเลข เอ็ม เอ็ม เอส ดี สี่หนึ่งสี่แปด ของ onsemi นะครับ ซึ่งสามารถทน voltage breakdown ได้สูงสุดที่ หนึ่งร้อย โวลต์นะครับ ต่อมานะครับเราก็จะต่อเข้ากับตัวต้านทาน หนึ่ง ตัวที่มีค่า หนึ่ง กิโลโอห์มนะครับ และมี Zener Diode หนึ่ง ตัว ในที่นี้เราจะเลือกใช้ Zener Diode หมายเลข ยู เอ็ม แซด ห้า underscore หนึ่ง เอ็น นะครับ ของ Rohm ซึ่งเป็น Zener Diode ที่มี breakdown voltage อยู่ที่ ห้าจุดสี่ นะครับ ซึ่งใกล้เคียงที่สุดที่เป็น Zener Diode ที่โจทย์กำหนดนะครับ ที่ ห้าจุดหนึ่ง ต่อเข้ากับตัวต้านทานโหลด หนึ่ง กิโลโอห์มนะครับ กราฟแรกที่เราจะมาดูนะครับ นั่นก็คือกราฟ วี สิบสาม โดยเราจะพลอต วี สิบสาม โดยการที่เอาค่ากราฟโวลต์โหนดหนึ่งนะครับ ลบกับโวลต์ที่โหนดสาม เราก็จะได้กราฟ วี สิบสาม ออกมานะครับ ซึ่งหน้าตากราฟก็จะเป็นหน้าตาที่เป็นสัญญาณ sine wave นะครับ เราจะมาดูค่าจากกราฟนี้กัน โดยค่าแรกนะครับคือค่า peak สูงสุดนะครับ peak สูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ สิบ หกจุดเก้าหก นะครับ ซึ่งเป็นค่า V peak ของ Input สัญญาณไซน์ของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งกราฟถัดมานะครับ เราจะสนใจที่กราฟ voltage ของโหนด สอง และโหนด สี่ นะครับ หรือเรียกง่ายๆว่าเป็นกราฟ Output ของวงจร Rectifier แบบ Full Wave Bridge Rectifier นะครับ จะเห็นได้ว่ากราฟที่ออกมาเนี่ยจะเป็นกราฟแบบเต็มคลื่นนะครับ แต่ว่าจะเป็นเต็มคลื่นในฝั่งบวกเท่านั้น จากการทำงานของไดโอดทั้ง สี่ ตัวนะครับ เราจะมาดูค่าที่เกิดขึ้นจากกราฟนี้นะครับ นั่นก็คือค่า V peak ของกราฟ V peak ของกราฟจะอยู่ที่ประมาณ สิบห้าจุดห้าเจ็ด โวลต์นะครับ ซึ่งเป็นค่าที่เกิดจาก V source ลบไปด้วย สอง เท่าของ V threshold ของไดโอดนะครับ กราฟถัดมานะครับ จะเป็นกราฟที่ V ระหว่างโหนด ห้า กับโหนด หก นะครับ หรือเรียกง่ายๆว่าเป็นกราฟระหว่าง V input ของ Zener diode และ V output ของ Zener diode นะครับ ซึ่งกราฟที่เกิดขึ้นเนี่ย เราจะเห็นได้ว่าเหมือนเป็นกราฟ output ของวงจร bridge rectifier นะครับ แต่จะถูกตัดส่วนโค้งด้านบนออก การตัดโค้งด้านบนออกเนี่ยเกิดจากการทำงานของ Zener diode นะครับ ซึ่งจุดที่ถูกตัดออกเนี่ยจะเป็นจุดที่ V breakdown ของ Zener diode นะครับ ซึ่งจะอยู่ที่ในที่นี้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดสี่ โวลต์นะครับ และจะเห็นได้ว่าณจุดล่างสุดของกราฟนะครับ จะมีจุดที่ค่าโวลต์เป็นศูนย์ด้วย นั่นก็เพราะว่าค่าโวลต์ input ของ Zener diode ตัวนี้เนี่ยยังไม่ถึงจุดที่ Zener จะทำงานนะครับ กราฟถัดมาที่เราสนใจนะครับ จะเป็นกราฟกระแส input ของโหลดนะครับ หรือกระแส input ของตัวต้านทาน อาร์ แอล ในวงจรนี้นะครับ เมื่อเราเช็คค่ากระแสที่ไหลผ่านตัวต้านทาน อาร์ แอล ของเรานะครับ จะเห็นได้ว่ากราฟที่เกิดขึ้นเนี่ยจะมีลักษณะคล้ายๆกับกราฟของ วี ห้าหก นะครับ หรือว่ากราฟของ voltage ของ Zener diode นะครับ ซึ่งหลักการทำงานก็จะคล้ายๆกันนะครับ กราฟสุดท้ายที่เรากำลังจะสนใจนะครับ ก็คือกราฟของกระแสที่ไหลผ่านจาก Zener diode นะครับ ซึ่งในโปรแกรม แอล ที Spice เนี่ยจะเป็นการวัดจากโหนด หก ไปโหนด ห้า นะครับ หรือว่าวัดจาก Input ของ Zener diode ไปยัง Output ของ Zener diode นะครับ แต่สิ่งที่โจทย์สั่งก็คือวัดกระแสที่ไหลผ่านจากทาง Output ของ Zener diode นะครับ ย้อนกลับไปทาง Input ของ Zener diode นะครับ หรือว่าจะเป็นกราฟที่เกิดจากการกลับด้านกลับทิศของกราฟที่วัดได้จากโปรแกรมนะครับ สำหรับปฏิบัติการในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ